เอ่อฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ชื่อสโนปค่ะ
เอ้ยสนุกด้วย เอาเรื่องน้องชาย
พี่บอกดิแล้วจากสโมกแล้วเปล่า
เออ อายุอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
โอ้ยสันด้วย
ไม่พอกผู้เยาว์ด้วยจ้าบอกให้
เราอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุสิบแปดครับ
อ๋อ
พี่ไปรับของผู้เล่นใหม่ตรงนั้นนะครับพี่
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับ
บอก
รับรับเสร็จมันก็จะได้โทรศัพท์ครับ แล้วเอาแล้วก็เอาเบอร์มาให้ผมด้วย
เออ
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ขอขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ไปทำงาน
เบอร์มันศูนย์หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะรีบมาเปย์บอกเขาเนี่ย
อะอะอะไรนะครับ
เบอร์ศูนย์หมดเลยอ่ะ
สี่ตัวเหรอครับ
ใช่ใช่
อืม ได้การอ่ะ มีสาวด้วยได้สาวด้วย
โอ้ยสาว
สี่
ห้าห้าศูนย์สาม
อ้าว สาม เออชื่ออะไรดีวะ ชื่อสาวสาว เนี่ย
พี่สาวไง
เอาเฮ้ย แชทไม่ได้ เด้งไหมครับ
กลับกลับไปกลับไปดูสาวดีกว่าน่ารักจริงหรือเปล่า
เราชื่ออะไรอ่ะ
แบบ อะไรนะครับ
เราชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อผมชื่อโซโลครับโนโนอาโซโลครับ
อ๋อ
เฮ้ย แล้วพี่จะไปตรงไหนต่อครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอ่อไปทำพึ่งไหมครับ
อะไรนะ
ไม่มีที่ไปมาลงในใจโฟโต้ได้เด้อ
เอาฟอโต้เอารถมารับดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้น้องมารับเอาไหมครับ
โอ้พี่
ไปหาทำงาน
โอ้ คือจะอุ้มเขาว่างั้น
ไม่ได้โอ้กูจะรับไปทำงาน อุ้มอะไรเนี่ย
ไม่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 ครับเดี๋ยวโออะไรเสร็จแล้วขายก่อนครับ แล้วค่อยทำ
เออ เพิ่งเข้ามามันมีรถให้หนึ่งคันนะครับไปเบิกรถตรงข้างหน้านะครับ
ตุกตุกบอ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 กแล้วตุกตุกอะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปโปรังผึ้งก่อนนะครับ
ครับ
ครับแล้วเจอกันครับ
ครับ
คุยกับสาวเรีย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเขินด้วยเอาดิกูเขินด้วย ไม้ไม้แปรรูป
เออบอกกันมาพี่
ยังไงรังผึ้ง เดี๋ยวกูลากเข้าเต็นท์ด้วย
ลากดีลากเลยลากเลย
โอ้ยเหี้ย
พี่ไม่ลากผมลาก
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
เอ้า airdrop
ไปกันเลยสิวะ
ไปไหมไปไหม
ไปทำไมอ่ะ
ไป airdrop ไงเนี่ยใกล้ๆพี่เลย
โอ้แม่งต้องกลับไปโพสดิพี่
โหพี่ไปคนเดียวก็ได้วะเอาคนเดียวก็สู้อ่ะพี่อ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ผมไปไม่ทันหรอก พรุ่งนี้พวกอยู่ อยู่นอกเมืองพี่ไม่ไปถึงในเมืองเลย
เออว่าแต่เขาชื่ออะไรนะพี่ลืมว่ะ
เออว่ะเรื่องเหมือนกัน
แต่ก็ไม่สู้หมูหวานพี่หรอก
แต่ก็ไม่สู้พี่ฟาโลผมหรอก
อะไรครับเนี่ย
ไม่สู้พี่ฟาโลผมหรอก
ฟาโลก็มาด้วย
แต่ก็ไม่น่ารักสู้จริงผมไม่ได้หรอกไม่ใช่
เอ้าทำไมมันไม่บอกเวลาตก airdrop อะ
มันบอกพี่
เนี่ยไงเวลาที่ถูกเปิดอะมันต้องรอก่อนแป๊บนึง
สี่คดีห้าที
พอดีพี่ process เสร็จ
โปร โปรเซกรอละกันขายของรอด้วย
เออขายของรอด้วยอีกห้านาทีด้วยจีบสาวรอก็ยังได้ด้วย
อีกตั้งนาน
พอดีว่าหล่อด้ว้ยเออพอดีว่าหล่อด้วยช่วยไม่ได้
โอ ยสู้ สู้สู้ ไม่ไม่ไม่สู้พี่ฟาโลผมไม่ได้หรอก
ฟาโลน้องรักพี่เอง
พี่ฟาโลน่ารักกว่าเยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่นั่นมันจิ้นผมเด้อ
ไม่ไม่น้องรักพี่ไม่ใช่จิ้นพี่น้องรักน้องรัก
แต่เขาไปจิ้นผมอะ
โอ้โห
สู้ไม่ได้สู้จิ้น
ทวารยังหวานอยู่ด้วย
ใคร
<laughs>
ใคร ไม่หมายถึงจิ้นไงคู่จิ้นไม่ได้จิ้นอย่างนั้นนะเฮ้ย
อ๋อ นึกว่าทวารยังหวานอยู่
โอ้ยอยากปล่อยปากคนเดิม
เดี๋ยวพี่ไป airdrop ดีกว่าหาต่อยคนเล่นก่อน
แต่ว่า เขาน่ารักดีนะพี่ฟาโลอ่ะฟาโลอ่ะเนาะ
น่ารักอยู่ เสียงน้องเขาน่ารัก
ก็หลงเสียงเฉยละ
ฮะ
แค่แค่แค่หลงเสียง
มันค้างให้เองฟังแล้วเหรอ
ไม่แค่แค่หลงเสียงเขาเฉย
มันมันค้างให้เองฟังแล้วเหรอน้องฟาโลอ่ะ
ยังทำไม
เราก็เองหลงเสียงเนาะค้างฟัง
หลงเสียงจริง
อยากต่อยคนด้วยมาดิ ให้หมดด้วย คนเดียวก็ไม่หวั่นอ่ะ
คิดถึงพี่ฟาโลจังเมื่อไหร่จะเข้ามา
ยี่ ยี่สิบลุมหนึ่งเอาพี่ไม่ลงด้วย เองคิดดู
ไม่ไม่คิดถึงพี่ฟาโลอ่ะเมื่อไหร่จะเข้ามา
เองคอยดูยี่สิบลุมหนึ่งเอาพี่ไม่ลงอ่ะ
เอาไว้แบบคิดถึงพี่ฟาโลจังอ้าไม่กล้าอ่ะอย่าอย่า
พระรามสองขึ้นรถเลยครับ พระรามสองหมอชิดขึ้นรถครับ พระรามสองหมอชิด พระรามสองหมอชิดครับ พระรามสองหมอชิด
ใครเก็บคนแรกได้นะ
พระรามสองหมอชิดครับ พระรามสองหมอชิด พระรามสองหมอชิดขึ้นรถเลยครับ พระรามสองหมอชิดครับ
ยิงยางดีไหมนี่
เฮ้ยใจเย็นครับ ทำไมโหดร้ายกับ คนขับรถ ตุ๊กๆจังครับ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเร็วเร็ว
อะไรอะไรคืออยู่ข้างใน
เขาซัดกันอยู่ข้างใน airdrop อะอยู่ข้างใน
ถ้าน้องเป็นแฟนที่
คือผมมารอรับคนครับ มารอรับคนกลับบ้าน
airdrop อยู่ข้างในค่ะปีนเข้าไปเลย
อยากอยากต่อยคนข้างนอกได้ไหมครับ ฮัลโหล
ได้ค่ะ
ไม่เอาเขาข้างนอกอ่อนแอ
อุ้ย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 ขอโทษครับ ผมมารับคนเฉยๆครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้
โอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไม่ติดกูฟรีจ้ะ ไป
ไปดีกว่า เอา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 โอ้โห สาวคนไหนต่อยพี่อ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย แค่เก็บโผอะไรเงี้ยไปช่วยแบบ
เงี้ย
เก็บรถก็ไปไอ้เหี้ย
ถ้าเขาเก็บคนแรกแล้วเขาเก็บเสร็จนี่เขาได้เลยนะ
อ๋อ
ข้างในน่ะเห็นไหมเขาอยู่คนเดียว
คิดถึงพี่ฟาโรห์ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
แล้วโดนต่อยตายมันก็หายใช่ไหม
เขาแอบอยู่
หมัดหนึ่งวิ่งไปเห็นไหม ดูโอ้โห ดูด้วย คนอย่างเยอะด้วยพี่คนเดียวด้วย เอามาดิ
ถึงพี่ฟาโรห์พี่ทำไงดีวะ
มาดิ มาดิ
ใจเย็นๆเอ้ยใจเย็นไปเรื่อย
มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ต่อยไม่สู้สาว พี่ต่อยไม่สู้สาว
ส่งนิดนึง
โอ้ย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 
พูดดิก็พูดดิ
อยู่ตรงไหนวะไม่เห็นเลย
โอ้ย พระรามสองด้วยพระรามสองด้วย
เก็บทรงนิดนึง
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้ต่อยทั้งวันยังได้เลยนะฮะ
นมเอามือออกจากกางเกงเออไม่ใช่
ปรึบ
โอ้ยรถ
คนบ้าอะไรทำไมน่ารักจังอ่ะ
พอดีไม่อยากต่อยผู้หญิงด้วย
ไปเข้าแอดดอป
อันนี้นายเปิดได้เหรอเปิดเปิด
โอ้โห
เปิดจากระป๋องได้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ผู้หญิง
อันนี้รุ่น
ดอกอยู่ข้างใน
โอ้ผู้หญิงห้าวด้วยผู้หญิงห้าวด้วย
airdrop อยู่ข้างในอ่ะ ไอ้นี่ ก็ไม่เลย
เฮ้ยเอ็งเอ็งเอาดิเอาให้มันจบดิเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม
บอกให้มันออกมาดิเฮ้ย
เอาดิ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 
มาดิ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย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 ต่อยไม่โดนใครเลย โอ้ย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 สาจะต่อยกู นี่ไงเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูแตก โอ้โห
แล้วไปคนอื่นไปคนอื่นมั่ง
สาวตัวกูพี่
ไปคนอื่นมั่ง ไปคนอื่นมั่ง
อุ้มพี่ด้วยเออพี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้
ไปคนอื่นมั่งโอ้ยโอ้ย โอ้โห
เอ้ยโดนสาวเซิงเฮ้ย
หัวท้องเอ้ยหัวท้องพี่หัวท้อง หัวท้องพี่หัวท้องหัวท้องหัวท้อง
หัวท้องพี่เฮ้ยหัวท้องพี่โอ้ย ผู้หญิงเต็มเลย เห็นแล้วก็ดิกเลยอันนั้นอ่ะ
ฮัลโหลเอ็งเก็บได้หรือยังเนี่ยพี่อยากเกิดแล้วเนี่ย
ใครพี่ ผู้หญิงมือยังหนาอ่ะโคตรหอมอยากหอมแก้มมือว่ะ